เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่2บ้านไล่ออกนะครับตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาได้มาแจ้งให้กับทาง นายอำเภอสะเดาครับนายวิเชษฐ์สายกี้เส้งนะครับว่ามีการตรวจพบวัตถุต้องสงสัยครับถูกฝังอยู่บริเวณริมถนนในพื้นที่ซึ่งตัวเองรับผิดชอบนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ได้ มีการนำกำลังเข้าไปนะครับเป็นกำลังของตำรวจอำเภอสะเดานะครับฝ่ายปกครองนะครับฝ่ายทหารชกร.5นะครับและก็ตำรวจตระเวนชายแดนชุดเฝ้าตรวจสอบชายแดนครับ4304นะครับและก็ EOD นะครับหรือชุดเก็บกู้ระเบิดครับจากค่ายท่านมุกของตชด.ภาค 9 ภาค 4นะครับ ทั้งหมดก็เข้าไปพิสูจน์ทราบนะครับแล้วก็มีการขุดหลุมที่บริเวณต้องสงสัยครับแล้วก็ตรวจพบว่า มีโดรน2ลำครับน้องเก่งน้องสตางค์
ครับ
โดรนทั้ง2ลำเนี่ยครับถูกห่อหุ้มด้วย พลาสติกอย่างดีนะครับเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยครับก็ได้ดำเนินการนะครับนำมานะครับ เก็บไว้ตอนนี้นะครับเพื่อที่จะสืบสวนสอบสวนว่าโดรนทั้งสองลำนะครับนำเข้ามาจาก ไหนและก็มีวัตถุประสงค์อะไรที่มีการนำมาฝังไว้ในบริเวณพื้นที่ที่ตรวจพบนะครับซึ่งจากการ สืบสวนเบื้องต้นนะครับก็เชื่อว่าโดรนทั้งสองลำครับถูกนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซียนะครับทางชายแดนด้าน อำเภอสะเดานะครับตำบลสำนักขาม ซึ่งเป็นรอยเขตติดต่อระหว่างรัฐเคดาประเทศมาเลเซียนะครับ และเชื่อว่าโดรนทั้งสองลำนะครับ ผู้นำเข้ามาครับมีวัตถุประสงค์ที่จะนำไปให้กับกองกำลังติดอาวุธนะครับของขบวนการ BRN เพื่อใช้ในการลาดตระเวนหรือในการ ก่อเหตุในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับหรือ ในพื้นที่ของ4อำเภอของจังหวัดสงขลานะครับเนื่องจากตรวจสอบแล้วพบว่าโดรนดังกล่าวครับไม่ใช่โดรนที่ใช้ในการเกษตรนะครับแต่น่าจะเป็นโดรนที่เอามาใช้นะครับเพื่อสอดแนมนะครับหาข่าวและก็ลาดตระเวนในพื้นที่นะครับ ซึ่งเชื่อว่านะครับ การนำเข้ามาครั้งนี้นะครับมีผลในเรื่องของการก่อเหตุในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้แน่นอนครับเหตุที่ เชื่ออย่างนี้นะครับเนื่องจากพื้นที่ที่พบโดรนนะครับเป็นพื้นที่ซึ่งติดต่อกับอำเภอสะบ้าย้อยนะครับ จังหวัดสงขลาและก็อำเภอสะบ้าย้อยก็เป็นพื้นที่ซึ่งติดต่อกับอำเภอกาบังจังหวัดยะลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ วันนี้นะครับ กองกำลังติดอาวุธของ BRN ครับได้มีสถานที่ฝึกกองกำลังแห่งใหม่หรือว่าฝึกนักรบชุดใหม่ครับอยู่ในพื้นที่ของรัฐเคด้านะครับและก็
ครับ
ในพื้นที่ซึ่งเราตรวจพบว่าเป็นที่ใช้สำหรับฝึกอาวุธนะครับ หรือฝึกเยาวชนรุ่นใหม่ของกองกำลังติดอาวุธขบวนการ BRN นะครับสามารถเดินออกจากแนวเขตแดนของอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาเข้าไปในพื้นที่ในการฝึกได้นะครับและอีกเหตุการณ์อีกอย่างหนึ่งครับวันนี้ครับหลังจากที่เกิดเหตุความรุนแรงนะครับเรามีการซีลชายแดนด้านของ อำเภอสวยโกลกและอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับการที่กองกำลังของ BRN ครับจะนำโดรนนำอะไรต่างๆข้ามเข้ามาทางแม่น้ำสวยโกลกนะครับจากรัฐกาลันตันนะครับอาจจะค่อนข้างที่จะยุ่งยากไม่เหมือนกับการนำเข้ามาทางด้านชายแดนของอำเภอสะเดาครับซึ่งตรงนี้ครับเป็นเมืองท่องเที่ยวและเป็นเมืองของการ ค้าการเศรษฐกิจการส่งออกครับเพราะนั้นนะครับการนำวัตถุสิ่งของนะครับยุทโธปกรณ์ซึ่งเป็นยุทธภัณฑ์นะครับเข้าออกทางชายแดนด้านอำเภอสะเดานะครับจะมีความสะดวกกว่าและก็เป็นที่รู้กันครับว่าในพื้นที่ของอำเภอสะเดาครับในตำบลสำนักแต้วนะครับเป็นพื้นที่ที่ขบวนการ BRN มักจะเข้ามาหลบซ่อนเข้ามาพักพิงโดยเฉพาะ กองกำลังที่ได้รับบาดเจ็บนะครับหรือกองกำลังที่ต้องการหลบมา พักผ่อนนะครับมักจะเข้ามาหลบซ่อนอยู่ในพื้นที่ของตำบลสำนักแต้วอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับซึ่งมีรอยเขตติดต่อกับอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาโดยตรงครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
ครับ พี่ชยงช่วยวิเคราะห์อีกประเด็นหนึ่งครับ พี่ชยงเนี่ยให้น้ำหนักว่าน่าจะเป็นโดรนของกลุ่ม BRN เนี่ยแต่ไอ้โดรนสองลำเนี้ย เขาจะเอาไปใช้สอดแนมหรือว่าติดอาวุธครับพี่ชยงมันมีบทวิเคราะห์ได้บ้างไหมครับ
วันนี้ครับยังน่าจะไม่ถึงขั้นที่จะใช้โดรนในการติดอาวุธหรือติดระเบิดนะครับเพื่อที่จะมาก่อการร้ายในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเข้าใจว่านำเข้ามาเนี่ยครับเพื่อใช้ในการสอดแนมเหมือนกับที่เราเคยพบแล้ว 3-4 ครั้งนะครับที่เราพบว่าในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสและในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีครับมีการใช้โดรนสอดแนมหน่วยกำลังของเราและเราเคยใช้อาวุธปืนยิงไปหลายครั้งครับแต่ยิงไม่ถูกนะครับ
ครับ
ก็เชื่อว่าใช้สำหรับสอดแนมมากกว่าที่จะเอามาโจมตีด้วยการติดอาวุธครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
ค่ะพี่ชยงคะประเด็นต่อไปเห็นว่านอกจากโดรนปริศนาที่จังหวัดสงขลาแล้วที่จังหวัดนราธิวาสค่ะมีการไปตรวจยึดปืนยาว M16A1 จำนวน1กระบอกพร้อมกับแมกกาซีนบรรจุกระสุนจำนวน30นัด ซ่อนเอาไว้ในถุงพลาสติกสีดำใต้กองไม้แห้งภายในสวนยางพาราค่ะสรุปจากการตรวจสอบปืนนี้เป็นของใครคะ
ครับเจ้าหน้าที่ทหารนะครับชกพท11นะครับซึ่งมีหน้าที่ป้องกันชายแดนที่2นะครับและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บูเกตานะครับอำเภอแว้งครับจังหวัดนราธิวาสนะครับก็ได้ตรวจพบว่านะครับมีการนะครับเอาอาวุธปืน M16A1 นะครับเข้ามาซุกซ่อนอยู่นะครับ ในพื้นที่สวนยางบ้านลียะนะครับหมู่1ตำบลโละจูดอำเภอแว้งนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปตรวจสอบนะครับแล้วก็นำอาวุธปืนกระบอกนี้นะครับที่ตรวจพบพร้อมทั้งกระสุน1แมกกาซีนจำนวน30นัดนะครับมาที่โรงพักโละจูดนะครับ อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับพบว่าปืนกระบอกนี้นะครับเป็นปืนที่ น่าจะเป็นปืนของทางเจ้าหน้าที่ราชการนะครับที่ ถูกคนร้ายนะครับแย่งชิงไปนะตอนนี้ครับต้องรอที่จะนำปืนกระบอกนี้นะครับเข้าสู่การพิสูจน์หลักฐานนะครับเพราะหนึ่งนะครับ ในตัวปืนนะครับมันจะมีเลข ที่เป็นโค้ดอยู่ครับว่าเป็นปืนของหน่วยไหนอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้ครับ ตอนนี้ครับยังอยู่ในขั้นตอนที่จะต้องส่งปืนไปตรวจนะครับเพื่อที่จะหาความชัดเจน แต่นะครับเชื่อว่าตรงนี้ครับบริเวณที่มีการนำปืนเข้ามาซุกซ่อนนะครับน่าจะเป็นจุดที่ เป็นการนำอาวุธเข้ามาแล้วก็รอที่จะ ติดต่อให้คนร้ายอีกชุดหนึ่งมารับปืนกระบอกนี้ไปนะครับเพื่อใช้ในการก่อเหตุครับนะครับเบื้องต้นเนี่ยครับยังไม่มีรายละเอียดในการพิสูจน์ปืนว่าเป็นของหน่วยไหนและก็หายไปเมื่อไหร่ครับน้องเก่งน้องสตางค์ครับ
ครับ พี่ชยงช่วงนี้มันตรงกับช่วงเวลาเสี่ยงใกล้วันสำคัญอะไรหรือเปล่าครับเจอทั้งโดรนเจอทั้ง M16 ครับพี่ชยง
คือหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ครับยังไม่ใช่วันสัญลักษณ์นะครับในการที่จะก่อเหตุแต่เหตุการณ์ที่มันค่อนข้างจะเงียบไปใน 2-3 วันนี้นะครับหลังจากที่เกิดการวางระเบิด แสวงเครื่องในตลาดโต้รุ่งแล้วนะครับยังไม่มีเหตุการณ์โจมตีเจ้าหน้าที่รัฐหรือการก่อการร้ายเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเนื่องจากครับ วันนี้ครับในพื้นที่มีการเปลี่ยนแปลงหน่วยผู้บังคับบัญชาทหารพรานครับ